สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับวังคำเที่ยวไทยนะครับ ช่วงนี้เขาบอกว่ามะนาวแพงนะครับ แพงมากเลยลูกละเก้าบาทนะครับ ก็เลยพามาชมมะนาวนะครับ มะนาวที่ปลูกไว้นะครับ ที่สวนในที่ทำงานนะครับ มีอยู่ต้นนึงนะครับ นี่ครับกำลังออกลูกเลยนะครับ ออกลูก มีหลายขนาดนะครับ ขนาดเล็กโตแล้วก็มีนะครับ ธรรมชาตินะครับ มดแดงก็ยังนะฮะเกาะอยู่ ลูกที่โตแล้วก็มีนะครับ เดี๋ยวจะไปดูลูกที่โตนะครับ กันนะครับอ่าเนี่ยอันนี้อันนี้ก็ยังเล็กอยู่นะครับนู่นนะฮะลูกที่โตนะครับ มองเห็นไหมครับเพื่อนๆนั่นแหละฮะอยู่ข้างบนนะมีลูกใหญ่อยู่นะครับนู่นนะครับอ่านะครับ เราก็เก็บในนี้แหละฮะทำกับข้าวนะครับ เป็นช่วงๆนะครับ มีไว้ต้นหนึ่งก็โอเคนะครับ ที่บ้าน ไม่ต้องไปซื้อไปหา มันแพงแล้วก็ไม่เดือดร้อนนะครับ ปลูกไว้ก็ดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ปลูกไว้ก็ดีนะครับ นี่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ลูกที่โตนะครับ มะนาวครับ มะนาวนะครับ มะนาวแป้นพิจิตรนะครับ แป้นพิจิตรนะครับ สุดยอดไหมครับ นะครับนี่ดอกดอกของเขานะครับ ดอกของเขานี่หลายๆท่านที่ไม่มีที่ดินก็ปลูกใส่วงวงท่อก็ได้นะครับ วงท่อซีเมนต์หรือปลูกใส่ตะกร้าก็ได้นะครับ ทุกวันนี้ขยายพันธุ์ง่ายๆนะครับ ปักชำก็ได้นะครับ เคยฝึกปักชำนะครับ ใส่ถุงพลาสติกกับขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็ปิดยางไว้นะครับ เดี๋ยวสักวันจะพาทำนะครับเนี่ยรู้จักทำความรู้จักกับมะนาวก่อนนะครับ ก็น่าจะมีทานนะครับ ไม่ไม่ไม่น่าจะขัดสนเท่าไหร่นะครับ ของเขาก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า ก็ออกลูกใหม่เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆนี่ครับ ยังพอมีอยู่นะครับ ยังพอมีอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวังคำเที่ยวไทยด้วยนะครับนะครับ เพื่อนใหม่นะครับ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม